ทำความรู้จักกับ Telegram โปรแกรมแชทใหม่ของกลุ่มเยาวชนปลดแอก หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการสั่งให้ กสทช.ระงับการใช้แอปพลิเคชัน Telegram หลังกลุ่มผู้ชุมนุมย้ายฐานกระจายข่าวสารใหม่เป็นแอปดังกล่าว หลังจากที่พบรายงานว่าเยาวชนปลดแอกใช้โปรแกรมนี้เป็นช่องทางการสื่อสารเพื่อเคลื่อนไหวการชุมนุมอีกช่องทาง หลังจากมีกระแสข่าวออกมาว่าทางกระทรวงการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะปิดเพจ เยาวชนปลดแอก และแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ทำให้ตอนนี้บางส่วนหันมาใช้เทเลแกรมเป็นช่องทางสำรองในการติดต่อสื่อสารกันหากเพจดังกล่าวถูกปิด ทั้งนี้แอปพลิเคชัน Telegram เป็นแอปพลิเคชันรับส่งข้อความมีลักษณะใกล้เคียงกับแอปพลิเคชันชื่อดังอย่าง WhatsApp สำหรับแชทข้อความไปมาเพราะบางประเทศไม่เล่น WhatsApp Telegram ถือกำเนิดขึ้นที่รัสเซียจุดเด่นของมันคือไม่มีโฆษณา ไม่มีการอ่านข้อความของผู้ใช้งาน ไม่เก็บข้อมูลส่วนตัวรวมไปถึงข้อมูลการสนทนา ขั้นตอนการใช้งานก็ไม่ยาก เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวเสร็จแล้ว ขั้นตอนแรกเราต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์เหมือนแอปพลิเคชันทั่วไป และแน่นอนว่าแม้จะใส่หมายเลขมือถือเข้าไป คุณก็ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลเหล่านี้จะทำให้คุณเดือดร้อน เพราะบริษัทผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Telegram เขาไม่มีนโยบายส่งข้อมูลให้กับใครหน้าไหน หรือประเทศไหนก็แล้วแต่ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเข้าถึงข้อมูลของบุคคลที่สามได้อย่างแน่นอน ใครที่เล่น Telegram ก็มั่นใจได้ว่ามันเป็นโปรแกรมส่งข้อความแบบเข้ารหัสสองทางที่มีความปลอดภัยสูง นั่นหมายความว่าทางบริษัทเองก็ไม่สามารถรู้ข้อความระหว่างผู้ส่งและผู้รับได้อย่างแน่นอน ส่วนใครที่อยากรู้จัก Telegram สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟรีได้ทั้ง iOS และ Android ทั้งนี้ตั้งแต่เมื่อวานวันที่ สิบแปด ตุลาคม กลุ่มเยาวชนปลดแอกแจ้งเปลี่ยนการกระจายข่าวสาร ข้อมูลเกี่ยวกับการชุมนุมผ่านแอปพลิเคชัน Telegram มีประชาชนเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มเยาวชนปลดแอกมากถึง หนึ่งแสนหกหมื่น แอคเคาท์แล้ว